สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูท่ายากหน่อยเล่นท่ายากครับบรมอาจารย์ตักมอลบ เออ เบิ้ลพี่น้องเออเบิ้งเอา แกจัดเต็มจริงครับดูท่ายืนดิ เป็นตะยานแท้ คุณตาซามูไรพี่น้องคุณตาซามูไรสิบแปดเมตร เอื้อมสุดแขนครับ อ่ะ ดึงผักตบวัชพืชออกมา เออ เพื่อจะให้น้ำไหลสะดวกครับ แล้วก็สูบขึ้น เพื่อลอกอ่างเก็บน้ำ ยี่สิบสองตันสำหรับบูมยาวครับ komatsu PC สองร้อยรุ่นเจ็ดหรือว่าขีดเจ็ด เออ ช่วงล่างก็พอๆกับ เอ็ม ศูนย์ อะไรพี่น้อง ใบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองการ์ดข้างละตัว โอ้ จัดเต็มมาคนขับจัดเต็ม เพิ่งไปเอาตัวมาวันนี้ครับ ค่าตัวนี่หลายล้านเลย แต่ว่าเป็นกีบนะครับ บรมอาจารย์ตักมอลบ เออ จะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านนะครับลงแหแหละร้อยน้องแหละร้อย แต่ว่าน้ำยังลึกอยู่ <laughs> อ่ะ จัดเต็มอุ้มครับ ยี่สิบสองตัน บูมมันสิบ ประมาณสิบแปดเมตรครับนะความยาวของเขา ร้อยห้าสิบพลังม้าหรือว่าหนึ่งร้อยสิบสองกิโลวัตต์นะครับ วัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเป็นเครื่องคัมมินนะน้องพูดง่ายๆคัมมิน เอส เอ เอ หก พี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี ขีดสองนะครับ อ่า โอ้แกยืน แต่ว่าไม่มีกระดกนะ ท้ายไม่กระดกเลยครับ ก็ยอมรับเลย ไม่กระดกครับไม่กระดก ชั่วโมงบินอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เป็นรุ่นเจ็ดพี่น้องรุ่นเจ็ดจะเป็นเห็นตะแกรงนะ ทำไม super long front หรือว่าบูมยาวถึงบุ้งกีน้อย หรือว่าบุ้งกีเล็ก ใหญ่ไม่ได้ boom arm จะแตกร้าวได้ครับนี่ อ๋อ อันนี้เพื่อล่อง เดี๋ยวดูครับนะ โอ้ ถ้ายืนนี่ถือว่าจัดว่าโหดนะครับ เครื่องสูบน้ำก็สูบไปครับ เจ โอ แปด สี่ โบ สองร้อยหกสิบพลังม้า น้ำออกไม่เยอะครับนะ ต้องเอาให้หมดต้องเอาให้หมด นี่ครับ รุ่นเจ็ดเห็นตะแกรงนะตะแกรงข้างๆเป็นเลขเจ็ดนะน้องเนี่ย จำง่ายๆเลยเป็นเลขเจ็ดตรงนี้นะเป็นตะแกรงไหม เขาว่าปลาไหลเยอะนะ แต่ว่ายังไม่เจอครับยังไม่เจอ โอ้ สุดเครื่องครับ
มียูทูบเบอร์เข้ามาครับก็ไปดูครับ
อ๋อ
การที่ดี
เจอปลาไหลไหม ไม่มีพี่น้อง นี่แหละบูมยาวครับ บูมยาวหรือว่า super long front สำหรับค่าย Komatsu ก็ คือประโยชน์ของเขานี่พี่น้องเพื่อมือยาวแขนยาว สามารถที่จะทำงานได้ครับนะ boom arm ก็มีปะบ้างเพราะว่าอายุใช้งานเยอะ หลายปีแล้วครับ โอ้คันนี้น่าจะ รวมๆนี่ ก็สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ของใหญ่
เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งน้องนี่ครับตรงนี้ เพื่อเปิดน้ำให้เครื่องสูบน้ำสูบได้ครับ โอ้ยืนท่า ยืนท่าได้ เอียง ประมาณยี่สิบห้าองศาครับ อ่ะค่อยๆเปิดน้ำมา สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck สนใจ Komatsu ก็ ปัจจุบันนี้กระโดดมาเป็นรุ่นสิบนะครับจากรุ่นเจ็ด รุ่นแปดและรุ่นสิบ มีทั้งร้อยสาม สองร้อย สองหนึ่งศูนย์รุ่นแปดนี่สองร้อยครับนะ รุ่นสิบนี่สองหนึ่งศูนย์ เล็กๆก็มีพี่น้อง ท่านใดที่เป็นสาวก Komatsu จัดไปครับ เสียงนี่น่าจะเทอร์โบพี่น้อง หรืออะไรสักอย่างในวีดเสียงเพราะมาก เครื่องยนต์เผาไหม้ดีครับไม่มีควัน ร้อยห้าสิบพลังมานี่ถือว่า ถือว่าประหยัดนะครับรุ่นนี้นะ วัดรอบเครื่องไม่ถึง สองพัน ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที สำหรับรุ่นเจ็ดอ้าว ยืนท่าเอียงครับยืนท่าเอียง อ่ะดึงมาครับ กลัวจะไหลครับไหลลงไปนี่เป็นเรื่องนะ เอาค่อยๆครับค่อยๆ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง สนใจดูที่เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์นะครับ สรรหารถขุดทั่วทุกมุมโลกให้พี่น้องได้ชมกัน ทุกค่ายนะครับ หรือว่าสนใจธุรกิจเกี่ยวกับรถขุดนะครับ ก็ลองทำดูว่าศึกษาดูน้องคิดก่อนทำนะครับอย่าไปทำก่อนคิดนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ